ได้
บริการเย็นๆว้ายขาวจังไดสมใบหอยอยู่เนาะ
กุ้งขาวมาพี่น้อง ฮะ ไว้ยายก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้พ่อนะครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้มาครับยายหลอนที่เก่าพี่น้องบรรยากาศร่มเย็นๆนะแม่เนาะเย็นนี่ขนาดไหมวันนี้อยู่
เย็นดีโฮ
ทงไฮทงหน้าครับพี่น้อง ได้
บริการเย็นๆว้ายขาวจังไดสมใบหอยอยู่เนาะ
กุ้งขาวมาพี่น้อง ฮะ ไว้ยายก็ได้บอกตัดกันไว้ <laughs> กุ้งยังกุ้งขาวแหละ กุ้งส้มพี่น้องสมไม่ห้อยพี่น้อง
เออสมใบหอยอยู่ยังว่าโก
ได้มา 2 กิโลพี่น้องเด้อจัดหนักจัดเต็มมื้อนี้อ่ะว่ากุ้งส้มกันเลยเนาะ
เออ
<laughs> กุ้งส้ม มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้องนะ บ่ต้องว่ากุ้งขาวดอกยายร้อนเว้าตัดกันบางคันนะ <laughs> ได้มีแครอทมาแผ่นด้วยไหมเนาะ
แม่นๆขี้รัดหน่อยนี่
แครอทหน่อยแล้วก็มีแร่เดียดพี่น้องแล้วก็กรอบๆน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อโอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้สูตรปั้นนะพี่น้องเด้อ สูตรยายร้อนมันเพิ่นปั้นมื้อนี้ เอาแม่ๆ
มาพี่น้อง
จัดการเลยครับผม ใส่แดนอันเฮา
มา จวดๆน้ำกันโอ้ยเป็นตาแสบคักเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะแกะให้ยายก่อนสินะ
แกเองนำนั่นล่ะ
ยายแกะเป็นอยู่บ่
เป็น
แกะเป็นแล้วบ่ของมือนี่
กะ
<laughs> อ้าวเริ่มสิเป็นแล้วติ
เป็นบางอันเลยเว้ย
โอ้ยพี่น้องกุ้งขาวโอ้ยบ่แม่นเว้ยกุ้งส้มพี่น้อง
สีส้มงามๆเหลืองไอ้หอยอยู่
งามงาม พุ่นน่ะ โอ้ยอยากกินกุ้งอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้า
เพราะว่ากูเอ้ย
แนวเสียบเด้อมื้อนี้
มาพี่น้องกินน้ำกันโอ้ยแซ่บๆน้ำกันมา
หนึ่งมาเลยพี่น้องเด้อสูตรนี้หนึ่งมา หอมขนาดว่า
หอมอีหลีเด้เนาะ
อ่ะแม่กินเลยแม่บ่ต้องแกะดอกเดี๋ยวผมแกะให้ก็ได้มันสาเจ้า นี่บ่ได้กินง่ายเด้อเจ้า
<laughs>
แม่บ่ได้กินง่ายเด้อเออ
มาพี่น้อง
โอ้แกะเป็นยังตัวนี้
แซ่บๆน้ำกัน
<laughs>
กัดใส่ละก่อนวะคือมากัดทั้งหาง กัดทั้งหัวก่อน <laughs> โอ้ยน้ำลายเฮียพี่น้อง
นี่ไงบัดนี้ เสียบบ่บัดนี้
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องสีชมพูเลย
<laughs> จักสีสมสีชมพู มาได้พี่น้องเด้อ
แซ่บของแท้
แจ่วเข้มข้น แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ลูกแกะจะให้แล้ว ก่อน ลงทะเลพี่น้องมาเลย พาแม่มาลงทะเลอีกแล้ว เนี่ยเสียบเนาะ หวานบ่ หวานนะแม่เนาะ
ครับ เพิ่มกระสู้พี่น้อง
<laughs> คือเดียนฮะ มันท่าลิติกไหม <laughs> ได้
ต้องให้เว้ย
หวานเนี่ย กุ้งขาวนี่ก็ บ่แพ้กุ้งไล่เสือกันไหมเนาะ มันตัวหน่อยเนาะแต่ว่ามันหวานเลย หวานหวาน
จะหน่อยระยะนั้นมันหวานดี
หวานเนาะ
เนื้อก็บ่ เนื้อก็บ่เนาะ เนื้อบ่แดงคือกุ้งมัน
ได้เสือบ่
ได้เสือ
แซ่บของแท้พี่น้อง ตัวบางใหญ่ในปกติแต่ว่า พอมันหนึ่งมันหด ลมเย็นจริงเนาะ
อากาศเย็นช่วยๆพี่น้อง
พักเลย หวานเนี่ย ไป เบิ่งหัวก่อนนะมา ลองกินหัวก่อนนะ หัวมันก็เสียบเนี่ย
แจ่วก็สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องเจ้าของเฮ็ดเอาเอง
<laughs> เฮ็ดเอง เมียนแล้วเฮ็ดเองเนาะ หัว ผักกรอบๆเนี่ยพอป่ะ มันกุ้งวะเนาะเหลืองอ่ะ นั่นเลยแม่ มันกุ้ง เหลืองอ่ะ
ของโปรดเฮาแหล้วกุ้ง ว่ามันกลัวกูเนี่ย
ของโปรดยายหลอนพี่น้องมักกุ้งเลยพี่น้องมื้อนี้ ยายหลอนกินกุ้ง บ่อยๆมักว่าซั่น แซ่บหลายเพิ่นว่า มันกินบ่เป็นหยังดอกว่าน้องมันกินง่าย มันหย่ำง่ายนะแม่เนาะ หย่ำง่าย สบายใจต่อแขวพี่น้อง แค่รสหน่อย กรอบดีฮะ
อันนี้กินซ่าซื่อๆดอกมันบ่หลายคน
เบิ่งถ้วยเพิ่น
คนหลายคน ย่านหมู่กินเบิดนี่ ตัดเขาซื้อสองตัว
บ่คือเนาะ แบบเดือน ที่แรกว่าสิย่างพี่น้อง หนึ่งเอา ย่างที่แรกว่าสิย่างมั้ง มื้อหนางสิย่างได้ไหมเนาะ รอบไปหนึ่งก่อนงวดก่อนน่ะลวกเอามาลวกกุ้งลายเสือน่ะมาลวกพี่น้อง
ย่างก็ดีเป็นจังมันหอม
อย่างมันหอมเนี่ยเนี่ยต้องลอง บ่ได้กินอย่างเถื่อเนาะ
งาม อือฮะเลยครับ หอมเนาะ
หวานดีครับ กิน อยู่บรรยากาศนี่ก็ดี ฝนบ่ตกไปมื้อนี้เนาะ
กินจ้ะ พ่อจะขากินเบิ้งจ่าแล้ว
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อน้ำท่วม ต่างจังหวัดเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องทางจังหวัดชัยภูมินะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับน้ำท่วมช่วงนี้ครับวิกฤตระมัดระวังนะครับ
ย่าไม่โรคสีนิ้ว
ตอนนี้เมืองข่าวชัยภูมิใช่ไหม หลายหม่องหลายบอลพี่น้องก็ระมัดระวังเอาครับเป็นห่วงกันด้วยครับเด้อ
หัวเป็นไงเนาะ
ฮ่องป่งกับเจ้าหลังก็ส่งกำลังใจให้กันพี่น้องสู้ๆนะครับเด้อ เอาไปดู กินอะไรแม่ กุ้งนี่คือสิบ่มีคอเลสเตอรอลคือปลาหมึกปลาหมึกเขาว่า พี่น้องมันฝากมามันว่าปลาหมึกนี่คอเลสเตอรอลหลาย เพิ่นว่า บ่อยากให้ยายกินปานใดว่าซั่น
แม่บอกแค่ตลอดนั่นแหละ
คอเลสเตอรอลพวกเส้นเลือดไขมันนี่แหละ เพิ่มไขมันพวกนี้ อุดตรงอุดตันนี่ล่ะ แต่ว่ากุ้งก็จะบ่มีดอกว่าซั่น
คิดยังว่าคง
กุ้งบ่เป็นหยัง นี่บ่หลายว่ะ <laughs> แต่ว่าปลาหมึกหลาย คอเลสเตอรอลหลาย
มันเป็น ไขมัน
ไขมัน กินหลายบ่ดีนะ กินหลายมันก็แซ่บเนาะ
<laughs> คือจังสันละ
<laughs> มันแม่นเด้กินหลายมันบ่ดีแหละมันเป็น
บ่ดีปานใดมันเบิดหลาย
เบิดหลายเลย
กินหลายมันเบิดหลาย บ่แม่นของถือปานใดเด้อกุ้งเนาะ
ปลาหมึก แค่ตลอดมันหลาย แต่ว่าแซ่บเด้อปลาหมึกเนาะ
กินผู้เดียวเอากินผู้เดียวเอา
บ้าผู้เดียวเนี่ยบักหลายนึงผมกินเบิดหลายนึง
มันก็กินกับกินไป
อืม อืม
อืมเบิดเอาละ อืม ตัวกุ้งก็มากันเนี่ยคือกัน
ฮะ
ตัวกุ้งก็มาคือกัน
<laughs> โอ้สมเหมือนกันบ่
นี่กระดำแดงเบิด เออผัดจะจุ
อืม ขับเลยว่ะเนาะ
เฮ็ดก็รอดไม่เอากิน
ยายเสียมั้งเนี่ย
อย่าไปกินกินบ่อยากเอากินบ่ บ่เบิด ให้พอ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวอาศัยก่อนลืมกินข้าว
เย็นหรือเปล่า ใจเย็นพี่น้อง
ข้าวเหนียวอาศัยเป็นเจ้าคำ
แจ่วเสียบฮะ
เอออดกินน้ำไม่ได้ อดกินน้ำไม่ได้เหรอ
กินเลย อืม เดี๋ยวสามตัวมั้ง มันพอกินครับ แซ่บอิ่ม เจ็ด2 กิโล นะ
ตัวนี้มันหลุดมือ กินก่อน อ่ะเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ รีบเป่งเบิด2 กิโล แล้ว3ตัว จังไดกะ ขอฝากเด้อคลิปนี้พี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์นำเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งขอขอบคุณหลายๆ ทุกๆเทื่อ ยามใดก็ยามนั่น ขอบคุณหลายๆ อ่ะเท่านี้ละเนาะพี่น้องเนาะ
เอาครับก็คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่งเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งจะรอเฮ็ดคลิปดีๆครับ วันนี้ก็ได้กุ้งส้มเนาะแม่เนาะ
แม่น
<laughs> กุ้งส้มพี่น้อง
กุ้งงามกุ้งสวย
กุ้งขาวแหละนะครับ แซ่บของแท้นะครับเด้อนะครับ ฮ่องป่งก็จะร้อนกะขอเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังใจให้ทาง อยู่ต่างจังหวัดที่เจอวิกฤตช่วงนี้น้ำท่วมนะครับเนาะ
แม่นแม่น
ทั้งชัยภูมิแน่หรือว่าทั้งทั่วๆไปพี่น้องที่น้ำท่วมตัวนี้ขอเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆนะครับเด้อให้ขอผ่านพ้นวิกฤตไปให้เร็วนะครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ